ฟังกูนะ กูละหมาดเสร็จกูไปเลย กูไม่ไปซื้ออะไรแล้ว
อันนี้หลุมก็จะเป็นแบบนี้ แต่รู้ว่า
กูต้องรีบไปโรงบาลก่อน7 โมง
ไม่เช้า เนี่ยหลังหนูเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วกูโบมาแล้วกูโบย้อนยังเงียบไม่มีใครอะไรวุ่นวายไปกันเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อมาไปปลูกต้นไม้ไว้
นี่หน้าบ้าน ใช่เป็นแบบ
อ๋อแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้นะ
7 เดือนละ ไปรดน้ำ มันก็เขาไม่มีใครเขาปลูกกันหรอก
เออเราปลูก
เราเดินต้นไม้ ทุกวัน
อ๋อ
ขี้
วันนี้นะหน้าตาสดชื่นมากเลยนะเออ
อืม นี่มาเออจะบอกอีมาว่า มะเขานั่งได้แล้วนะเขาไม่ได้นอนไปในรถแล้วนะ
เออกายภาพ
บีถามว่าทำไมนั่ง
บี บีไหนดูดิ
ไม่แล้วมีทำกายภาพ
เขาบอกขอจากรถทุกวันเลยเขาบอกว่าแล้วก็มะก็มานั่งได้
ไม่แล้วมี
วันนั้นเขามานั่งกับบีตั้งนานนะเนี่ยเขานั่งขอนั่งหน้าบ้าน
เออแล้วพี่ทำกายภาพ
ดูนั่ง
บีเคยนั่งกายภาพเหรอบีนั่ง ไม่ใช่ มูซามาทำ ยกมือเจ็บข้อมือ
มาเป่าให้ตลอด
มูซาตอนแรกมะเดินไม่ได้เลยมูซาอ่านดูอาอะไรไม่รู้แล้วก็ ยกขามะแล้วก็ดึงมะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ทุกวันเลยนะ
เป่า
มีซ้ำน่ารักเนอะ
แล้วก็มะเขาก็เดินเขาช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้
อืม
แล้วรอบนี้นั่งเองได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวก็ปกติ
นั่งเนี่ยวันนี้อันนี้ที่ไหนเนี่ย นั่งประมาณชั่วโมงครึ่งอะ
โอ้โหนั่ง
อืม
ปกติอะ
นาน
ยัด
สามไม่ต้อง3 นาทีหรอก 1 นาทีก็โอ๊ยปวดหลังนอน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 ก็จะนอนลงไปเลย
นะ เอ้ยจุดา จุดา จุดาวลิมาจุ
ที่นั่งได้นาน
ไหนดู
บีบอกเอามาถ่ายดูก่อนว่าเดี๋ยวนั่งได้
เออเออ
จุดาจุดายิ้ม
เนี่ย
เออ
วันนั้นเป็นวันอะไรวะเดี๋ยวก่อน
จุดายิ้มนี่จะลงแล้ว
อ๋อปีใหม่
อ๋อนี่
จะนี่แต่
ปี
อันนี้
อาบน้ำแต่งตัวละ
กินแค่นี้นะ
อ๋อเหรอ
อืม
กินกันสามคน
เออสามคนสามคนไง
แล้วก็โค้คน
อ๋อ
ไหนลองดู
แล้วก็เปิดประตูหน้าบ้านไงมะ
ป่าดิ
อันฮัมดุลิ
เขาจะมองรถไง
ป่าเขาอยู่นี่
ลละเออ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 
ออกมานั่งเนี่ยมะเขาจะมองรถ
แล้วเมื่อกี้เจรอเสื้อ
ใช่
มองหน้าบ้านมองรถ
มองรถ
จีรอ
รถวิ่งไปวิ่งมานะ
อืม
แต่หน้าตาสวยขึ้นนะ
จีรอตนี่เขาไปปิดตาให้เลยนะไอบี
อืม
สวยขึ้น
โทรบอกแต่เช้านี่มา ยอเสียตาเสียแล้วไปถึงไอ้นี่
อยู่คนเดียวด้วยงงมันทำอะไรไม่ถูก
อ๋อ เออเออ แต่จีเขาปิดตาเขาไม่สนิทด้วย
เออ
ไหนดูวาลิมา
ไม่เป็นไรลูก
ลิมา
มันยังไงรู้ป่ะ
ลิมาจะซีด
ไปซื้อของกลับมา
ลิมาเศร้า
เรื่องเอางี้ก่อน
แต่ก็สวยนะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันไม่ไหลวะก็เลยเข้าไปห้องของไม่จ่าน้ำมาเลยสั่งแล้วพอบีตอนนั้นช่วงนั้นต้องรับนักเรียนไอ้นักเรียนหาเนี่ยแล้วก็ตาไปเนี่ยแต่เช้าบอกเฮ้ย
หน้าเศร้า ของ ป้าใหญ่ ภาษา
โรงเรียนมันขึ้นน่ะ7:30จะไปแต่เช้าทำไมไม่ได้ครับผมไปแต่เช้าครับ
เออเออเออ
ตามภาษา
ได้
เราก็ต้องรีบ
เนี่ย
เรา
ละหมาดเสร็จ
บ้าน
นอน
ปุ๊บเราก็
เนี่ย
บ้าน
ต้องรีบ
บ้าน
เนี่ย
ไปซื้อของในบ้านแล้วก็รีบรับนักเรียนนะ
เนี่ยบ้านที่เขาเสีย อันนี้ที่
ที่อะไรนะไป
ไปสอนอนันต์
เฮ้ย
ไปสอนอนันต์
น้ำมันไม่ไหลแล้วเข้าไปห้องเปล่า
เออเนี่ยนี่เคยไปบ้านเนี้ย
เฮ้ยป๋าเปิดน้ำไม่เยอะเยอะเลยนี่หว่าก็เลยไปปิดก็เลยรีบขึ้นไปละหมาดข้างบนแล้วก็รีบออกไปซื้อปาท่องโก๋ซื้ออะไรเขาก็เทนู่นเทนี่เสร็จเรียบร้อยเสร็จไปเคาะเรียกเขา
นี่ลุงดอน นี่ก็ชอบคนเนี้ยเดนเศษหัวป่า
เคาะอะไรก็ไม่ยอมเปิดอ่ะจน
ใคร
ทองมาดอนชื่อ
โทรเรียกหามูซาวันนั้นมูซาที่เสร็จไม่รับโทรศัพท์เมียก็ไม่รับ
เป็นนเศษหัวป่า
อ๋อ
โทรศัพท์ไม่เมีย
พามาไปนี่มาเป็นแล้ว
เฮ้ยอะไรไงดีวะป้าปังปังโอ้ไม่มีใครรับเลยอะไรกัน
เป็นแล้วนะ อาไปรักษา
ป่าล็อกกอน
วะเนี่ย
นู่นรักษานี่
ข้างใน
ป่าล็อกกอนข้างในอ่ะ
นี่น่าจะไปนี่ไปใต้กัน
แต่เขานอนท่าเนี้ยนอนเนี้ย
อ๋อ มะเขาก็เคยไปใต้กับมะ
แล้วก็ยิ้มเนี้ย เออ
นี่แหละ
นะ
แล้วก็แว่นเลแบนอยู่ข้างบน
เหรอ
เออ ทริปนี้ป่ะ
มาลิ
พอแล้ว
ไม่รู้อะหรือว่า
มูซาบอก พอมูซาโทรกลับมามูซาบอกมีเรื่องอะไรแน่วแน่เลยมึงโทร
เขาพาไปเที่ยวกันแล้วก็ไป อะไรกัน
ไป
ทุกคน
ก็ไม่รู้
หาหมอด้วยอ่ะ
เลยในบ้านกู
ไปหาหมอด้วยใช่
มูซาบอกพังเข้าไปเลยพอพังเข้าไปเสร็จปุ๊บตอนนั้นมันบีไม่ได้พังเองหรอกไปตามดาวุฒออก
อ่า
แล้วคนข้างบ้านญาติแก
เหมือนฟีเหมือนกี้ไหม
กี้
บีไม่ได้เข้าหรอก
นะ
จูซานะญาติแก
เออเออ
กับ
ดูซาที่อยู่ข้างบ้าน
เออ กับดาวุฒเข้าไปเขาก็จับ